สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นปืนที่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยจะเล่นกันนั่นคือปืนพาราเฟลนั่นเองปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆใน patch นี้เพราะว่าโมโคเดี่ยวมันโดน buff คนดูแล้วก็ยังมีไคลอสอีกปืนที่เนี่ยแรงแบบว่าแรงกว่า เอ เค นะถ้าเรื่องการอัดตัวหรือว่าเรื่องการอัดหัวเนี่ยโคตรดีเลยปืนนี้เอาแต่เหมือนว่าเบอร์สามเลื่อนรถนะครับเป็นปืนที่ทุกคนเนี่ยไม่ควรมองข้ามเลยปืนนี้ผมแนะนำว่าลองไปเล่นกันดูนะครับไปฝึกดูปืนนี้เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวคือกระสุนมันน้อยนะเออกระสุนมันน้อยมาเดี๋ยวจะไปวงฟ้านะครับ เมาส์ก็หลั่นซะด้วยเดี๋ยวประเด็น ไอ้เมาส์เราก็หลั่นซะด้วยเดี๋ยวประเด็นเพื่อนโคบไม่ได้ว่ะมุมนั้น เพื่อนได้ไหมอ๋อได้อยู่เฮ้ย คนดูดูดิ คนดูดู damage มันอะอือหือ บอกเลยว่าสุดๆอันนี้มีคน จะตายแล้วเพื่อนเลย มันสาหัสจัดอะ
Wipe out.
หมดดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้าว อะไรวะเพื่อน
เสียงไมค์พี่แตกเลยพี่เบส
เออเสียงไมค์มึง แตกเลย
เจอเค
Need money for items.
เบสเอ้ย
เคอีกแล้ว
เจออะไรนะ
เคเคก็
เค เค อ๋อแคน เค เค
เหี้ยนี่ไม่เคยแพ้คนรอบ
<laughs> เหมือนจะมีประเด็นกับแคนนี้หรือเปล่าตีนี้ตี เอ ไอ เอ ไอ ปะทะ เค เค ยี่หรอ เพื่อนแบบว่าเปิดไมค์มาซะแบบพอไมค์ลั่นเลยไมค์ลั่นไม่พอไมค์แตกอีกนะคนนี้
จะเอาสองคู่
อ่ะผมจะแบบว่ามาเติม อี พี ก่อนเขาดูเพื่อแบบว่าเอาไคลอสแบบว่าไปยิงศัตรูต่อในวงฟ้านะครับอ้าวแต่วงฟ้าตรงนี้นี่ว่าเดี๋ยวต้องหาจับสามแล้วกันนะ ผมดูว่าวงฟ้าอยู่เมืองอะไรนั่นนู่นน่ะ โรงพยาบาลน่ะไอสนามยิงเป้าอ่ะไม่ใช่นะสรุป
พี่ตาเจอฟาร์มมาบ้างวะ
โอเค ตอนนี้เรายังขาดอะไรไม่มีขาดละ
เจอเกล
ข้อเสียเดียวที่ผมมองเห็นนะปืนนี้ก็คือกระสุนมันน้อยใช่ป่ะหนึ่งสองเลยมาใส่แม็กไม่ได้ถ้ามันใส่แม็กได้ผมว่าน่าจะเป็นปืนที่แบบโคตรจะโกงเลยนะเพราะมันจะยิงเร็วแบบโคตรๆเลยก็ดู
ชุดเดียวล่วงเลย
ก็จุดเดียวอยู่รอบฟาร์มา
เออโคตรๆเลย เออใช่ฟาร์มายิงชุดเดียวอยู่แล้วเพื่อนถ้ายิงโดนอะ
เงาะหายด้วยไคลอสด้วยไอ้เหี้ย
จริงเพื่อนจริง ไหนวะ
อยู่เหี้ยอย่างโง่
นี่เดี๋ยวเราไปล้างแค้นช่วยเพื่อนดีกว่าปะ เหมือนเพื่อนจะโดนอยู่ตรงนี้นะครับผมหน้าโดนลงอ่าลงอะไรนะยิงลงสีลงสี เฮ้ยนี่มีคนวิ่งมา โอ้โหหนีเสียปะแมว
จับล็อบบี้
เย้
แม่งเอ้ย
จับโหล็อบบี้เลยเหี้ย
หนีอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งทุกคน
แล้วกูโดนอะไรอีกวะ
เออมันก็มึงโดนไง
มึงมาจากไหนเนี่ย
มึงลงแยกอะมึงก็โดน
เอาเนี่ย
นี่ไง
ดิ
อยู่กับหลวงพี่เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ยยิงกันอยู่เนี่ยเต็มเลย อีกตัวหนึ่งนิวอยู่ขวาหลังไอ้บอล
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนอือหือแล้วกดค้างนานไปคนดูเมื่อกี้จับสามไม่มีด้วยนะครับผม
หมดไอ้เหี้ย อ้าว เคเคเคเลยตายหมดแล้ว
เอออ๋อเตียริมันเตียริมัน
ตีหลีตายหมดแล้วตีหลีตายหมดแล้ว
อ่านี่ไง เตียริจริงด้วย
พี่เวมาเคลียร์ของนะตรงเนี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย อยากจะไปเหลือเกินอะแต่ กูโดนอะไรไม่รู้วะไอ้
<laughs>
เหี้ย
I need equipment.
กูรู้สึกขาอ่อนมากกูไม่อยากลงเลย
มาลงกับเพื่อนดีเองก็มาลงกับเพื่อนดี
อ้าว มันกดงงใส่เพื่อนอะไรวะ
เออ
อะไร
กดลงใส่ทำไมวะ
ไอ้ เค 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 อะ เค เค เคนอนน้อยกดงงใส่เพื่อนเฉยเลย
งง
กดอีโมจิงง
มันกดลงเออใช่มันกดลงใส่เราเออส่งใส่แทนเรากูก็ส่งใส่เหมือนกันเพื่อน เอาเพื่อนโดน เมื่อกี้ทางนี้มีคนนะครับ
เอ้าไอ้นิวตาย
ไอ้ตะคูเหี้ยอะไรเนี่ยเอาแม่งดิ
ไอ้นิวตายไอ้นิวตาย
เพื่อนกูก็แม่นหัวแล้วด้วย
แม่งยิงไปดาวอ่ะแต่ว่ามันไม่ตุยถ้าผมมาชุบกันได้
ล็อกกี้เหี้ย
อือหือขาดเม็ดเดียวทุกคน
เอาแล้วมีตัววิ่งมาหากูอีกแล้ว
ไปละ
อืม
กูตายให้มึงก็ได้ไอ้เหี้ยกูยอมก็ได้
อุ้ย มึงเอ้ยอย่าไปช่วยเพื่อนไปช่วยไม่ได้ อ่ะเราเรามาละ
ไอ้เหี้ยนี่
อย่ามอบเลย
แม่งมากันเพียบเลย
ไปไงวะเนี่ยโดนดักวงทุกคน
อย่ามอบไอ้เหี้ยแค่จะไปอย่างนั้น
ไปละวิ่งละ
เย็นพวกจัดไปห้าคิวแล้ว
ขอวิ่งก่อนละกัน
ฮาคีราชัน
ไอ้ตัวนี้มันตายนี่หว่า
ปัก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 เลยสัตว์
ระแวงมาตั้งนาน
โปรฟิลนี่ก็แรง
เออแรงนะเพื่อนปืนเนี้ยตัวแรงเลย
เสียงอยู่ซ้าย
นิวมึงไปเอามากับพี่ป่ะน้อง
เนี่ย ก็มีตัวอยู่กับพี่ต้าอีกไอ้
นี่ไหนวะ มันทำอะไรอยู่ในตัวนี้
มาเลยพี่เรื่องเห็นลางแล้ว
ทำอะไรอยู่สาว
ไอ้เหี้ยพวกจัด
นานแล้วนะเราเนี่ย หมายถึงเราเนี่ยอยู่นอกวงเนี่ยนานแล้วนะกับมันเนี่ย จะตายแล้วเนี่ยโอ้โหวงเล็กจัด <laughs> ต้องเข้าวงแล้วไอ้บ้าเอ้ย มัวแต่ลำอยู่กับตรงนี้นะครับผม
กูจะกดทีละเม็ดมึงเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้แล้วช่วยไหมล่ะเพื่อนต้องไปละถ้ากูอยู่ต่อกูตายวงกับมึงแน่ๆต้องเข้าวงกันตอนนี้คนเหลืออย่างเยอะเลยอ่ะเหลือสามสิบคนเลย
ตอนนี้นะ
มีตัวกระโดดเข้าวงไปนะผม แต่คิดว่าน่าจะโดดไปไม่ถึงแน่ๆ
เอาแล้วเขาวิ่งเข้าวงแล้ว
เออไม่อยู่นะเพื่อน
เขาจะไปชุบเพื่อนไหมเขาจะไปชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อนเรียบร้อยครับ
คนไหนคนไหนคนไหนไปช่วยเพื่อน
ดันหนีฮะดันมาชุบเพื่อนไหม
เบอร์สามเหรอ
ดันมามาชุบเพื่อนไหม
ไม่ชุบแล้วตอนนี้อ๋อมันลุ้นศัตรูอยู่
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เราเลือกเราเหลือกล่องเดียวครับทุกคน เรานินทาเพื่อนไปก่อน เราต้องเข้าวงให้ได้ต้องไป regroup กับเพื่อนด้วยนะครับ
เอาแล้วตอนนี้ เขาจะทำยังไง จะดันเข้าตู้ชุบไหมจะดันจะบวกกันไหมสองสองเอาไง
เฮ้ย
สองต่อสอง
ข้างหลังยิงว่ะ
สองต่อสอง สองสองจะไหวไหมเอาแล้วครับเปิดกันแล้วครับเรียบร้อย ดาวไหมดาวดาวเรียบร้อย
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ววงแรงนะกูบอกไว้ก่อน
ดาวไหมดาวดาวดาวเรียบร้อยดาวอ้าว
วงแรงนะเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครรอดใครรอดโอ้โห เราดูใครรอดทุกคนเกือบแห้ง ขอไปเล่นเนินเทพตัวนี้แล้วกันนะครับ เนินเทพเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ด้วย
รั่วเลยไอ้เหี้ย
ต้องมาเล่นบ้านตู้ชุบว่ะ ของน้อยซะด้วยดิประเด็น
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเปิดแต่กูวะ เพื่อนตรงนี้ตีหนึ่งเพื่อนตีหนึ่งเพื่อนตีหนึ่งเฮ้ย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 
เออ รับทราบรับทราบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะมีคนชุบกันด้วยตรงวง โอ้ยเลือดไม่มีว่ะทุกคน
เอาจ้ะ
เอาแล้วจังหวะนี้ เพื่อนเก็บหมด
แต้มเกมกูหายไปแล้วอ่ะ
ไม่หมดเพื่อนยังไม่หมด มันชุบกันละเพื่อน
เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ทำไง
วงสุดท้ายยี่สิบคนโอ้โห
เอาไง ไปกันแล้ว ปัก
เยอะเกิน
อ้าว
ไอ้มันยืนอยู่กับพี่ ไอ้มันยืนอยู่กับพี่
ดูเลยวะ
เฮ้ยเพื่อน เล่นก่อนไหมเพื่อน
สงสารเพื่อนว่ะไอ้เหี้ย
ทำหนึ่งเพื่อน อยู่ได้อยู่เราอยู่ได้อยู่
เพื่อนสงสารผมด้วยนะแต้มเกมไม่ค่อยไหว ไปพี่เบสเราเป็นหน่วยผ้ากันดีกว่า
<laughs> เหนื่อยมากก็มา
เอากูล่วง
มันอยู่บ้านนู้นน่ะทุกคนมันดันยากว่ะ แป๊บนึงนะ
ไกลเหี้ย แม่งคนเยอะว่ะ
แล้วเพื่อนจะขึ้นไปทำไมวะน่ะ
เพื่อน อะไรเพื่อนสวย
ไอ้เบสเป็นคิวเบสคิว ตัวมีตัวเข้าสู่ยุบมีตัวเข้าสู่ยุบ มีตัวเกิดใหม่มีตัวเกิดใหม่
เฮ้ยมีของเพื่อนตัวนี้มีของเพื่อนเก็บของไปเพื่อน
เพื่อนขอของหน่อย
ไปเอาไปเลยเพื่อน
มีตัวอยู่บ้านเนี้ยตัวนึง
เอาไปเลยไปเลยไปเลย ดีดีเบสทำดี เบสทำดีเบสก็ทำได้
โอ้
ทำดีมากเบสทำดีก็ทำได้นี่หว่า
Enemy spotted.
เหตุเราน้อยว่ะทุกคน
ปวด
<laughs> ไงโผล่ไหม มันไม่โผล่ว่ะบ้านนี้มันไม่โผล่ก็ดู เพื่อจะโดน
ฮะ
เพื่อจะโดนโดน
เพื่อนไหน
เหมือนเพื่อจะโดนโดรนนะเนี่ย
อันเนี้ย ล็อบบี้นะนะ
ทำไมมีเท้าขึ้นตัวนี้วะ
อ้าวตัวจะตาย
โอ้โหยิงไม่ทันเลยทุกคน
เพื่อนเข้าไปได้ไงอ่ะ
หน่อยเวท เลี้ยวขวามือ หลัง ไปบ้านไม้แล้วบ้านไม้ซ้ายมือ
มาดิมาดิ มาดิ
แม่งก็วิ่งหนีกูอย่างเดียวเลยลำกันเป็นแบบพระเอกลิเกเลยเขาดู
หัวใจ
โอ้โห
ไปเดินตามขวา ดูรั่วดิรั่ว
เพื่อนมีตัวมาชาร์จเพื่อน
Skill on cooldown.
จะเอาวิ่งก่อนเลย
Team wipeout.
สวยเพื่อน
ใครมาชาร์จวะเดี๋ยวตัวเดียวแล้วก็ดู
เพื่อนมีตัวยิงเพื่อนเราเพื่อนเพื่อนมีตัวยิงผม
Team wipeout.
โอเค เรียบร้อย
โอ้ยฟันตรงด้วย
เออทุลักทุเลจัดไปไงมาดูแรงป่ะปาละเปล่า
มึงยิงเพื่อนกูไม่ตายหรอกไอ้สัตว์
เออเป็นไงคนนี้มันครบดีไงมันครบดีต้องให้เครดิตเขา